สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ saladcreator Podcast คุณอยู่กับนุชนิพรัตน์สิ้นทุกข์ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ เราจะคุยกันเรื่องน้ำตาลค่ะ เป็นความรู้ที่นุชได้จากการอ่านหนังสือของนายแพทย์บุญชัยอิสราพิสิทธิ์ค่ะ เป็นหนังสือพิชิตโรคร้ายโดยไม่ใช้ยาเล่มที่ 1 นะคะ สามารถหาซื้ออ่านกันได้ค่ะ ก็ช่วงโควิดนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องที่เราสนใจเนาะ พอนุชเรียนรู้นุชก็อยากจะมาแชร์ความรู้นั้นให้กับผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้ามีของสองสิ่งให้เลือกระหว่างผักสดจานหนึ่ง กับเค้กก้อนหนึ่ง คุณจะเลือกจานไหนคะ แน่นอนค่ะว่าเค้กจะต้องถูกเลือกอย่างถล่มทลาย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะเราอยู่ในครอบครัวสังคมสภาพแวดล้อมที่คนส่วนใหญ่กินเหมือนกันค่ะ คือกินหวานกันเป็นประจำแบบไม่รู้สึกผิดอะไร มันเป็นการเฉลิมฉลองเสียด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วอะไรทำให้เราติดหวาน วันนี้จะมาวิชาการหน่อยนะคะ แต่ว่าน่าสนใจมากค่ะ ฟังให้ดีนะคะ เพราะสารอัลดีไฮด์ที่มีอยู่ในน้ำตาลไปกระตุ้นสมองเหมือนกับเหล้า มอร์ฟีน เฮโรอีน แล้วก็โคเคนค่ะ ผลจากการเสพติดน้ำตาลแบบไม่รู้ตัว ทำให้คนไทยเพิ่มปริมาณการกินน้ำตาลมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ต่อเนื่องหลายเท่าตัวเลย เพราะความไม่รู้ว่าน้ำตาลเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งค่ะ คุณหมอท่านยังบอกอีกว่าทำไมหมาถึงดุเมื่อกินน้ำตาล คำตอบก็คือหมาเป็นโรคจิตค่ะ คือมีอาการวิตกกังวล หวาดระแวง ขาดความสุขในชีวิต หงุดหงิดง่าย แล้วทำไมหมาถึงเป็นโรคจิต คือมีชาวบ้านบางรายในชนบท เลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านค่ะ แล้วก็ต้องการให้หมาเนี่ยดุนิดนึงจะได้กันคนแปลกหน้าหรือกันพวกโจรขโมยนะคะ ด้วยการเอาน้ำตาลใส่ในอาหารให้หมากินค่ะ หมาที่กินน้ำตาลเป็นประจำเนี่ยจะเปลี่ยนจากหมาเรียบร้อย กลายเป็นหมาที่ดุ แล้วก็เป็นหมาโรคจิตไปเลยค่ะ คนที่กินหวานจนติดก็จะเกิดอาการทางจิตเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าน้ำตาลเป็นสาเหตุ แล้วก็คนที่ป่วยเหล่านี้ 90% เนี่ย เกิดจากการติดน้ำตาลค่ะ เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ สมองก็จะทำงานแปรปรวนจนเกิดอาการทางจิตนั่นเองนะคะ ที่น่ากังวลก็คือว่าเด็กเล็กที่ติดหวานหรือว่าติดน้ำตาลเนี่ยจะมีข้อเสียมากกว่าผู้ใหญ่ค่ะ คือ IQ ของเด็กจะต่ำลง การสร้างเซลล์สมองจะหยุดชะงัก พัฒนาการก็จะน้อยกว่าเด็กที่ไม่ติดน้ำตาล อันนี้ใครมีลูกหลานนะคะ ก็ต้องระวังไว้ให้ดีค่ะ แล้วทำไมคุณหมอถึงห้ามกินน้ำตาล อันดับแรกนะคะ ก็คือว่าทุกวันนี้เรากินน้ำตาลกันซ้ำซากมากทั้งในอาหารเครื่องดื่มเกือบทุกชนิดนะคะ เพื่อที่จะเอาใจตัวเอง เอาใจลูกค้า ทำให้คนไทยติดหวานกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำตาลในกระแสเลือดแค่ครึ่งช้อนชาเองนะคะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ตอนนี้มีเครื่องดื่มหลายยี่ห้อปรับตัวเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ใส่น้ำตาลแล้วค่ะ แต่ใส่สารให้ความหวานแทน รสชาติก็จะออกหวานอ่อนๆกำลังดีเลยนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยนุชก็ลองชิมหลายยี่ห้อเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราเริ่มเห็นโทษเห็นภัยน้ำตาลกันมากขึ้นแล้วค่ะ ข้อที่2ก็คือคนไทยเราส่วนใหญ่รู้ว่าน้ำตาลไม่ดี แต่ไม่รู้ว่าน้ำตาลอันตรายถึงขั้นวิกฤตเลย อย่างที่บอกไปนะคะว่าร่างกายเราต้องการน้ำตาลในกระแสเลือดเพียงแค่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำให้กินน้ำตาลได้ไม่เกินวันละ6ช้อนชาหรือว่าประมาณ24กรัมนะคะ แต่เวลาเราซื้อเครื่องดื่มหรือว่าอาหารเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใส่เท่าไหร่ บางทีก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งสมองก็คำนวณไม่ทันความอยากหรอกค่ะ คนทั่วไปก็เลยมองว่าน้ำตาลก็คืออาหารทั่วไป กินมากก็แค่อ้วนนะคะ ไม่เห็นพิษสงอันร้ายกาจของน้ำตาล ข้อที่3ก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยมีธรรมชาติเหมือนกับเหล้าค่ะ กินไปทีละนิดไม่มีพิษอะไรนะคะ จะออกอาการก็คือเมื่อกินสะสมไปนานๆ กินเรื่อยๆนะคะ หลายองค์กรรณรงค์ว่าให้งดเหล้า แต่น้อยนักค่ะที่จะรณรงค์ให้งดน้ำตาล ถึงกับต้องงดน้ำตาลเลยเหรอ เราจะมาต่อกัน EP หน้านะคะ เรื่องน้ำตาลเนี่ยคุยแล้วยาวค่ะ ยิ่งรู้ก็เหมือนยิ่งเปิดโลก นุชเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเปลี่ยนแนวทางแล้วนะคะ ค่อยๆลด ค่อยๆงด สุดท้ายก็เลิก แล้วร่างกายเราก็จะดีขึ้น รู้งี้กินน้ำตาลน้อยๆดีกว่า แล้วคุณล่ะคะ ขอบคุณที่ติดตาม saladcreator ขอให้ผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ